งัดสายวันหรือในล้านอายุ 35 ปีชาวบ้านจัดขึ้นที่ตำบลสะบัวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จัดขึ้นแบบเรียบง่ายในบ้านพักนี่ รูปหน้าศพนะคะคือทางญาติเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ญาติก็เลยนำมาประกอบพิธีทางศาสนาแต่ในระหว่างนั้นนายสงัด ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเข้ามาที่บ้าน เหมือนในละครเลยแล้วก็ถามว่าเอ้างานศพใครอะ ทำให้ทุกคนที่อยู่ที่งานตกใจค่ะทำไมนายสงัดมาอยู่ตรงนี้อะ แค่คิดว่าเสียชีวิตไปแล้วอะจัดงานศพนะคะแล้วก็ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณพ่อของนายสงัดค่ะ
ตำรวจนั่นถามว่า พ่อใหญ่ จำลูกชายได้บ่ ก็จำได้ลายมันนี่แหละลายวางนี่
รอยสัก
เออ
สักอย่างสักอย่าง
มันสักยันต์น่ะนะ ลายวางนี่จำได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้มันขาดเมดนี่เอานี่ขาดเมด หัวกับบ่หัวกับเละเมด สมองกับไปคนละเส้น ก็จำได้แต่ลาย
อ๋อคุณพ่อเห็นว่ามีรอยสักก็เลยคิดว่าเป็นลูกตัวเอง
คิดว่าเป็นลูกตัวเองเพราะว่าไป3 มื้อแล้วมันบ่เห็นมา
แก่งผมไปหอ
คิดว่าเป็นลูกตัวเองนี่ฮะแล้วนี่ฮะเจ้าตัวคนนี้แหละครับมาก็ตกใจฮะเดินฝ่าเข้ามาเลยทั้งๆที่เขาจัดการให้อยู่ว่าอย่างนั้นนะครับในสงัดนี่เขาบอกว่าไปกรีดยางช่วยเพื่อนบ้านที่บ้านยางน้อยละครับก็เลยนอนที่บ้านเพื่อนไม่ได้กลับบ้านมา3 วันละ กระทั่งมาถึงที่บ้านเนี่ยก็เห็นตั้งเต็นท์เอาไว้อยู่มีคนมาเต็มบ้านเลย ก็เลยคิดว่าไอ้คนในบ้านเนี่ยเสียชีวิตหรือเปล่าเดินฝ่าเข้าไปครับกลางงาน คนเขามองมาตกใจฮะอ้าว เอ๊ะรูปกับคนที่เดินมาหน้าเหมือนกันเลย พอเดินเข้าไปเนี่ยกลับพบรูปหน้าศพเป็นรูปของตัวเองครับแล้วญาติแล้วก็ชาวบ้านเองก็ตกใจที่เห็นตัวเองเหมือนกันด้วยนะฮะไปฟังเสียงหน่อยครับ
พ่อกับแม่ข่อยว่าข่อยตายไปเกี่ยงคว่ำข่อยได้ไป เอาไม่ ว่าข่อยตายตายได้ยังไงวะ ข่อยเอาหญ้าไม่ข่อยงงเลย ข่อยตายได้ยังไงวะ จัดงานนี่พากันกินเตะไม่ได้มัน
ตกใจมันจะไม่เห็นตกใจบ่ล่ะ
ก็ตกใจหรอกข่อยว่าจะอยากพี่ต้องข่อยตาย ว่าผู้ใดตาย
ก็สงสัยยังไม่ได้ไปแจ้งตาย
ครับ
ที่ทางอำเภอเพราะว่าก็ต้องมีใบบรณบัตรไปด้วยเนี่ยนะคะเป็นหลักฐานชัดเจนสรุปแล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อนายวุฒิชัยภูลวงศ์อายุ 35 ปีก็ให้ญาติมารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูมิลำเนาแล้วนะคะส่วนในล้านหรือว่านายสงัดก็ยังอยู่ก็กลับบ้านมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับ ฮะคือครอบครัวเนี่ยเข้าใจว่า